ไปซื้อกับข้าวกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาไปดูช่องทางประหยัดนะคะ ในการจับจ่ายซื้อกับข้าวค่ะ ซึ่งคนฟินแลนด์เองก็ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ถนนนี้ก็ลื่นลื่นค่ะทุกคน เงาวับเลยเวลาเดินต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งละลายแล้วค่ะ น้ำแข็งละลายแล้ว ถนนเงาวับเลยค่ะทุกคน เวลาเดินนี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นลื่นหัวทิ่มเลยค่ะ
อยากจะบอกให้ฟังนะคะทุกคน ส่วนมากออมจะเข้ามาดูของลดราคาแบบนี้หลังเลิกงานนะคะ ก็ประมาณสักเวลาห้าโมงเย็นกว่าๆค่ะ ของพวกนี้นะคะเป็นของที่เขาขายไม่หมดค่ะ และมันก็กินได้ค่ะ คือว่ามันจะต้องกินวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ค่ะ เขาก็เลยเอามาลดราคานะคะ ไม่ใช่ว่าออมจะรอซื้อแต่ของลดราคานะคะ ถ้ามันจำเป็นราคาเต็มอ้อมก็ซื้อค่ะ
และนี่ก็เป็น มักกะโรนีกับซอสค่ะ อันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องกินภายในวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็เป็นขนมหวานนะคะ แล้วพวกโยเกิร์ตต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสเต็กไก่นะคะ ราคาเต็ม เจ็ดยูโรเจ็ด ราคาเต็มก็ เจ็ดยูโรเก้าสิบห้าเซนต์นะคะ แต่ว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ ห้ายูโรห้าสิบเจ็ดเซนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ ราคาเต็มก็ หกยูโรเก้าสิบห้าเซนต์ แต่ว่าอันนี้ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่ยูโรแปดสิบเจ็ดเซนต์ค่ะทุกคน
ทีนี้เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ อ้อมก็บริการตัวเองนะคะ จะมีช่องสแกนสินค้าค่ะ เครื่องก็สแกนบาร์โค้ดนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูกันว่า ราคาเท่าไหร่แล้วก็จ่ายตังค่ะ สำหรับของที่ลดราคานะคะ เครื่องก็จะคิดให้โดยอัตโนมัติค่ะทุกคน สะดวกสบายและง่ายมากเลยค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาของไปเก็บที่รถค่ะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ก็เอาถุงมาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ตกหายที่ไหน ก็เลยต้องหอบหิ้วกันมาแบบนี้เลยค่ะ
ได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะ
พอถึงบ้านแล้วเดี๋ยวอ้อมจะเล่าให้ฟังต่อนะคะ อ้อมบอกวิธีนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเกิดใครอยากประหยัดจ้า
จำพวกเนื้อแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่กินตอนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้ได้นะคะ เป็นการประหยัดอีกแบบนึงค่ะ ไม่จำเป็นต้องกินเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ที่เขาเอาไป ลดราคานะคะ ก็จะสามารถกินได้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดหลังจากนั้นก็คือว่ามันหมดอายุค่ะ แต่ว่าคนฟินแลนด์นะคะ บางคนก็ทำอย่างนี้นะคะ ทุกคน เขาก็ไปหาซื้อของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็เอามาใส่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ เวลาเขาจะกินเขาก็เอามาละลายนะคะ เป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่งค่ะ อ้อมก็เรียนรู้วิธีนี้จากตอนที่อ้อมทำงานเป็นกุ๊กอยู่ในครัวนะคะ เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ เวลาที่แบบเนื้อที่เปิดแพ็คแล้วอ่ะแต่กินไม่หมด ก็ไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ เวลาที่เราอยากจะกินเราก็เอามาละลาย แล้วก็เอามาทำกับข้าวได้เหมือนเดิมค่ะ สามารถเก็บตังค์ได้ตั้งหลายยูโรเลยนะคะ สมมุติว่าอันนี้ราคาเต็มก็เจ็ดยูโรเก้าสิบห้านะคะ เขาก็ลดราคาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลือประมาณสักห้ายูโรห้าสิบเจ็ดเซนต์นะคะ คือลดไปหลายบาท หลายยูโรเลยเชียว สามารถประหยัดตังค์ได้ด้วยค่ะทุกคน ลองทำกันดูนะคะ